ไม่สุนคะก็ตั้งสี่ได้ก็เดียวไรไอป่าหน laughter, ึ่งมาฝากมันได้ก่อก็แถวแล้วก็ต้องสุดก็เอาน้ำโซดามาล้างปลาให้ไอาเคียวมันออกแล้วก็มีกีนเขาติดเจ้าเน่มีอย่างหลายๆนี่ค่ะมีผักกีเมืองเกาะขอนอผักกีเมืองเกาะก็เขามาซอยซีๆค่ะแล้วก็มีผักหมี่เขียวขอนอผักหมี่เขียวก็เหมือนกันค่ะเอาก็มาซอยซีๆเหมือนกันค่ะส่วนคาเด้คาก็ดีเฮ็ดจังไหนเฮ็ดแก่ขอนอฮัมพ์ว่ได้ก็เขาหีเฮ็ดได้ขาดเดมฮู้ขอนอห้องโมเฮ็ดเจ้าหก็เฮ็ดจังนั้นแก่ขาห้องหลุดกาวนน้ำห้าหลูดซีเลียดค่ะแล้วก็ดี มีผักกีหอมค่ะผักกีผักกีก็มาซอยซีซีเหมือนกันค่ะัาปาลาเครื่องปรุงมันนำค่ะก็หวานขนาดเนาะขนาดป่านหนึ่งนิดเดะแล้วก็มกเคยอส้มกะได้ก็เขามาเคยอส้มค่ะก็ดีใส่ประมาณ3มลูกขนะเนาะมาเคยอส้มก็เขาก็ซอยซีซีอีกหนึ่งค่ะส่วนค่าได้ดีซอยซีซีประมาณในค่ะขนเนาะแล้วก็ดิมีผักมีหัวเลี้ยงค่าก็ดีใส่กับสามลูกค่ะผักมีหัวเลี้ยงก็ใส่ประมาณ3ลูกก็พอขนาเนาะก็เพราะว่าปลามันสองตัวเองค่ะปลามันพอนํำ มื่อวาก็มีเจ้าเฮือนกว่าตลาดเลยก็ซื้อป่ามาว่ะปลาซื้อป่ามาสองตัวแล้วก็เขามาให้กินปันหนึ่งขนนกก็เขาก็ขึ้นใส่พังมีเผือกเที่ไงไห้ค่ะมันมาซอยซีซีซ,ซอยอ่อนๆให้เมือนเก่าคะ่ะพังมีเผือกก็ค่าก็ติดใส่ประมาณเจ็หัวเค่ะแล้วก็เขาขึ้นมาเอาหมักเพีช เขียวต้องบักเพชรเหลียงนั่นก็มาซอยซีๆเหมือนเดิมค่ะบเพจก็พอกิกเพชรก็ฮอกก็ใส่น้ำป้อมกิกเพชรก็ฮอกก็ใส่อิดอิดนี่ค่ะเนาะอยู่ดีก้นชอบก็ค่ะเพจแท่งเพจแท่งนี่ค่ะเนาะเพิ่มมาใส่เกลือแฮ่แล้วก็ใส่ผงหวานแล้วก็ลดลี่ค่ะแล้วก็ใส่ขมิ้นลงกว่าอิดอ่อนค่ะเนาะให้สีสันพอห่างลีให้มันร้อนเหลือหัวไม่เนียวแล้วก็ก็ด้ใส่ถุนเนาค่ะ ป่าหนึ่งก็ใส่ถั่วเน่าในมันเหลบกันนาที่กอเขาใส่ถั่วเนาเครื่องกลี่ยวมันยาวเรียบร้อยม้วนเขาก็มันโนดให้มันเข้ากันขนาดที่กอเขาโนดเข้ากันยาม้วนเย่าเขาก็ขึ้นมาใส่ตองแล้วก็ตีขึ้นมาห่ออันที่ก็เขาห่อค่ะจำเยาวก็ขนาแเอาก็เอาก็ขึ้นมาห่อตอกแล้วก็มัดตอกเป็นขนมเมนูป่าหนึ่งวันได้ก็เฮ็ดกว่าประมาณสองตัวค่ะติดไรอยู่ประมาณหกห่อหาหกห่อขนมเรียบหวานห้ามหวานเขามาไปตัวจอกันค่ะหอค่ะก็ในเดี่ยวห่อยาวเรียบร้อยเขามันหนึ่งขนม ไขหนึ่งมันก็คึกปีใจอาโลยไข่หนึ่งมันข้าเกี้ยวไหหึงหนาวะะาวะพวกไข่พังเม่ว่าได้กอเขาใส่ลอยๆกันนะก็ผ้าหม,มาห่มไว้กกำขะเนาะนึงปลาเน่มเพราะหึงค่ะหนึ่งต่างๆงี้ค่ะกาม่อนงีก้ก็ไล่วะได้กอเขาเอาขาเอามาจิ้มด้วยค่ะยาสามาันที่เป็นคือที่หวานห้าที่น่ากินห้ามน่ากินเขามาตัวยจอมกันขนะนอนก็ดตั้งเสียงเอาขาหน้าตามันก็าจะประมาณในขานขาดได้กอเขาเอาขามาจิ้มด้วยค่ะเอามาจิ้มด้วยยาสามันตีเป็นค โอเคเขี่ยหมดได้ก็เขาเขี่ยหมดหวานุเพชรปีจใจหวานได้คอยฮัลโลเพศหวานเพศออกขะสังเิว่าไดก็เขาหันย่อในจึงเลวหวานห้ามหวานอย่าลืมปันตั้งหันถึงขันพงขันอออกขะยินจงกอดใจอย่านับค่ะ